สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนเมษายนดังนี้ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ 7 เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 1,420 ชุด มอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและนายอำเภอ เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนประสบวาตภัยบำบัดทุกข์บำรุงสุข 14 เมษายน นายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมนาวาเอกหญิงอินทิราตันเจริญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่อำเภอวังไสภูล พร้อมมอบชุดทานน้ำใจ 67 ชุด จากนั้น 22 เมษายน รวมมอบชุดทานน้ำใจให้ผู้ประสบวาตภัยในอำเภอเมืองพิจิตร 240 ชุด เซฟพิจิตรปกป้องพิจิตร สถานการณ์โควิด -19 จังหวัดพิจิตรระลอกเดือนเมษายน 2564 ข้อมูลณวันที่ 27 เมษายน พบผู้ป่วยสะสม 50 ราย ผู้ว่าพิจิตรขอทุกคนที่เดินทางเข้าจังหวัดพิจิตรลงทะเบียนผ่านลิงก์ปกป้องพิจิตร ยืนยันความพร้อมโรงพยาบาลสนามที่อุทยานบัว รองรับผู้ป่วยโควิด -19 พร้อมรับชุด PPE จากนายพรชัยอินสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขต1เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลพิจิตรใช้ป้องกันบุคลากรด่านหน้า และเยี่ยมเยียนให้กำลังใจทีมแพทย์ผู้รักษาผู้ป่วยโควิด -19 ด้านมิสเตอร์วัคซีน นายแพทย์วิสิตอภิสิทธิ์วิทยา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรชู 2 นิ้วขณะฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 สร้างความมั่นใจให้ประชาชนที่รอการฉีดวัคซีนณโรงพยาบาลพิจิตรซึ่งจังหวัดพิจิตรทยอยฉีดให้ด่านหน้าและผู้มีโรคประจำตัวไปแล้วกว่า 3,000 คน ขณะที่ประชาชนทั่วไปรอรับบริการได้เต็มที่โรงพยาบาลละ 300 คนต่อวัน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2564 เป็นต้นไป อบจ.พิจิตรเดินหน้าพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 หลายพื้นที่เสี่ยง สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน อำเภอวังไสภูลออกตรวจตลาดกำชับพ่อค้าแม่ขาย ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ด้านนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ส่งทีมสาธารณสุขร่วมกับฝ่ายปกครอง ตรวจให้คำแนะนำสถานประกอบการร้านนวดแผนไทยในตัวเมืองพิจิตร ย้ำต้องปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ตรวจคนเข้าเมืองพิจิตร เดินหน้าตรวจหาเชื้อโควิด -19 และจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลแรงงานต่างด้าว3สัญชาติ สร้างความมั่นใจในมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคและความมั่นคงของชาติชวนชาวพิจิตรหยุดพฤติกรรมเสี่ยงโควิด -19 งดใช้ภาชนะร่วมกัน ไม่ดื่มน้ำร่วมขัน ไม่ดื่มน้ำร่วมแก้ว ไม่ดื่มน้ำจากหม้อน้ำดื่มหน้าบ้าน หรือตักน้ำแข็งจากกระติกเดียวกัน กินอาหารขณะที่ยังร้อนๆ ใช้ช้อน ชาม แก้วส่วนตัว ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง งดไปในสถานที่ชุมชน งดหรือเลื่อนการรวมกลุ่ม งานเลี้ยงสังสรรค์ เว้นระยะห่างทางสังคม หยุดตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด ชาวพิจิตรช่วยได้นะคะ และนี่คือสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนเมษายน 2564